คุณโอเคไหมครับ
เมื่อกี้เนี้ย คุณตั้งใจเข้าไปช่วยฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คุณดูไม่ค่อยเต็มใจที่ผู้ชายคนนั้นเขาทำแบบนั้นคุณ
ขอบคุณนะคะ
แต่คุณก็เต็มใจที่จะมาดินเนอร์กับเขา2 ต่อ 2นะครับ เมื่อกี้ผมก็นั่งอยู่ในร้านแหละ
ตายละ เขาเห็นอะไรบ้างวะเนี่ย ฉันก็ยั่วคุณทัศนัยซะเต็มที่เลย ทำไงดีอะ
<laughs> ค่ะ ทำไมเหรอคะ หึงเหรอ
นี่ ร้ายซะไม่มี ดีนะที่วันนี้ผมตามมาดูให้แน่ใจว่าคุณเป็นผู้หญิงยังไงกันแน่ ตกลงคุณคือคุณหนูบ้านรวยที่ชอบปั่นหัวผู้ชายเล่นใช่ไหม คิดจะปั่นหัวผมอีกคนเหรอ ได้